Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
Wealthy DIY by กาญจนาหงษ์ทอง พอดแคสต์ที่อยากเห็นทุกคนมีสุขภาพการเงินฟิตไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Wealthy DIY by กาญจนาหงษ์ทอง มา episode นี้เราเอาใจคนออมช้า ออมในที่นี้หมายถึงออมเพื่อการเกษียณช้าไปหน่อย แต่ว่าทันไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ บางคนเนี่ยนะ ต้องบอกไว้เลยว่า เขาเริ่มลงมือสะสมเงินออมเพื่อเกษียณช้าไปหน่อย แต่แน่นอนว่าเส้นทางสายเกษียณของทุกคนนี้จะเดินไปแบบ กังวลน่ะเนาะ พอช้าปุ๊บมันจะมีความกังวล เอ๊ะ ฉันจะต้องตุนไว้เท่าไหร่นะ อะไรยังไง คือช้าแล้ว ความกังวลจะตามมาทันที คำถามยอดนิยมสำหรับคนออมช้าคือ แล้วอย่างน้อยฉันต้องมีเงินเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเกษียณแบบไม่ต้องกังวล ในที่นี้หมายถึงอาจจะไม่ได้เกษียณแบบหรูหรา5ดาวนะ แต่ขอแบบพอดีพอดีไม่มีปัญหา นักวางแผนการเงินหลายคนเขาก็เลยบอกว่าอะแบบนี้นะ พวกออมช้าให้ลองประมาณการค่าใช้จ่ายรายเดือนในปัจจุบันของคุณ แล้วเอา 70% คูณเข้าไป เป็นต้นว่าตอนนี้คุณมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนเนี่ย เดือนหนึ่ง 30,000 บาท ประมาณการค่าใช้จ่ายในอนาคตก็อาจจะลดลงเป็น 70% คูณ 30,000 ออกมาก็จะเท่ากับประมาณ 20,000 เศษๆจากนั้นก็ตามสูตรเลยค่ะ ลองคำนวณรวบยอด เอาค่าใช้จ่ายรายเดือนก็คือ 20,000 เมื่อกี้เนาะ 20,000 เศษๆเนี่ย คูณจำนวนเดือน คูณจำนวนปีที่คาดว่าจะมีชีวิตอยู่ตามสูตรที่เมื่อ episode ที่แล้วที่เราลองคำนวณให้ดู ก็จะเป็น 20,000 คูณจำนวนเดือนก็คือ 12 ถูกไหมคะ ใน 1 ปีมี 12 เดือน คูณจำนวนปีที่คาดว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ อยู่กี่ปีดีคะ 20 หรือ 25 ดี 20 ก็แล้วกัน คูณ 20 ก็เป็น 20,000 คูณ 12 คูณ 20 เท่ากับคุณต้องมีเงิน ตุนแบบอุ่นๆอยู่ในมือนะ 5 ล้าน อันนี้สำหรับคนออมช้านะ ไม่เราต้องคิดว่ายังไงรู้ไหม ออมช้ายังดีกว่าไม่ออม เริ่มช้ายังดีกว่าไม่ทันเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ คร่าวๆสำหรับคนที่ ลงมือออมเพื่อการเกษียณช้า แต่สำหรับคนเกษียณเนี่ย โลกของคนเกษียณมันจะมีอยู่เรื่องนึงที่น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่า จากสถิติของคนส่วนใหญ่เนี่ย คิดว่าอะไรรู้ไหม คิดว่าตอนตัวเองเกษียณเนี่ย ฉันใช้เงินไม่เยอะหรอก ฉันไม่ได้ช้อปปิ้ง ฉันไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว ฉันไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะเหมือนตอนฉันเป็นหนุ่มเป็นสาว ดังนั้นฉันไม่ต้องเตรียมเงินไว้เยอะก็ได้ เช่นว่า อุ๊ย ตอนนี้ฉันใช้เดือนหนึ่งนะ 50,000 เลยนะ แต่บั้นปลายเนี่ย ไม่ต้องบ้านก็ไม่ต้องผ่อน รถก็ไม่ต้องผ่อน เสื้อผ้าก็นานๆซื้อที ถ้าแบบนี้เนี่ย ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยก็ฉันคิดว่าฉันจะใช้จ่ายนะจะแบบเดือนละ 30,000 ก็น่าจะพอ มันก็อาจจะจริงนะที่คุณคงไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากแต่อย่าลืมนี่ขีดเส้นใต้เอาไว้ สิ่งที่ตามผู้คนในวัยสูงอายุมาก็คือเรื่องของอะไรคะทุกคน โรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นคุณก็ต้องเตรียมเงินเพื่อค่าหมอค่ายาค่ารักษาพยาบาลเอาไว้ด้วยโดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลนี้เห็นไหมคะแพงขึ้นทุกปีปีหนึ่ง 5-15% และใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่นะเราไม่ทำประกันไว้อีกเนี่ยนะคุณจะต้องเตรียมรับมือกับค่าใช้จ่ายที่แพงแบบพูดเลยน้ำตาไหลแน่ เขาว่ากันว่านะประมาณ 60-70% ของเงินในแต่ละเดือนเนี่ยคือค่ารักษาพยาบาลอันนี้คือตัวเลขที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นช่วงที่คุณยังอายุไม่เยอะเนี่ยนะ สิ่งที่เราควรทำคืออะไรรู้ไหมควรจะวางแผนสะสมเงินส่วนนี้แหละหรือไม่ก็คือทำประกันสุขภาพเผื่อไว้ยิ่งทำเร็วค่าเบี้ยประกันก็ยังไม่แพงแล้วช่วยลดค่าใช้จ่ายดีด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยนึกถึงนะคะคืออะไรรู้ไหมเงินเฟ้อนี่แหละศัตรูตัวร้ายของเงินออมหลายคนคิดแค่ว่าไม่เป็นไรฉันใช้หลังเกษียณเดือนนึงเอาซอฟๆ 30,000 ไม่ได้บวกอัตราเงินเฟ้อเข้าไปด้วยไงใช่ไหมเช่นถ้าเงินเฟ้ออยู่ที่ 3% อีกสัก20ปีข้างหน้าเงิน 30,000 อาจจะกลายเป็น 50,000 พูดง่ายๆก็คืออีก20ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างทางนี่ชามละ50 บาทไม่ได้แล้วนะแบบราคาเหมือนทุกวันนี้ไม่ได้ ดังนั้นนะคะสิ่งที่หลายทุกคนควรทำก็คือคำนวณเงินใช้หลังเกษียณเนี่ย ให้ดีๆเพราะหลายคนนะคำนวณแล้วผิดพลาดกลายเป็นว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ทำไมคะเงินหมดไปแล้วเพราะลืมคำนวณเงินเฟ้อเข้าไปด้วยหรือบางคนก็คำนวณแหละแต่คำนวณน้อยกว่าความเป็นจริงดังนั้นการคำนวณเงินใช้หลังเกษียณนะจะให้ดีเพื่อเหลือเพื่อขาดไว้สำหรับค่ายุคค่ายาค่ารักษาพยาบาลไปจนถึงอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.